ดันขึ้นอุ้ย
ตั้งใจจัด เฮ้ยโอ้โหก่อตั้งเลยอ่ะ
อืม คือมันจะมีสี แอล อี ดี สีแดงคืออะไรร้อนมันสลับเองน้ำเงินอันนี้เย็น อันนี้ร้อน ทีนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะแล้วก็มีโหมดอุ่นนะครับอันนี้โหมดอุ่นสีส้มเห็นปะ อ่านี่นะเปียกๆเลยนะผมเนี่ย พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง โห น้ำกระจายอ่ะ โห <laughs> กระเด็นหมดอ่ะอันนี้คือเปียกของจริงไงเปียกแบบ สุดยอดแห่งความเปียกอ่ะ เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแห้งแล้ว เฮ้ยได้แล้วนะ เฮ้ยทุกคนประมาณสองนาทีสิบวิเว้ยตอนนี้คือผมผมแห้งแล้วนะจากเปียกๆที่แห้งแล้วครับทุกคน แล้วดูมันไม่ทำให้ผมเสียเว้ยมันไม่ทำให้ให้แบบมัน burn อ่ะผมว่าลมมันอยู่ใน rate ที่โอเคเลย เนี่ยนะแล้วแบบไม่ต้องเซตเลยเห็นไหมนี่ พอดีเลยนะทุกคนเป่าผมกี่นาทีลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ